ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำคาร์บอนด้านลาย F1 กันนะครับเพื่อนๆ โดยชิ้นงานที่เราจะใช้หุ้มนะครับ ก็จะเป็นบังโคลนหน้าท่อนหลังนะครับของเวฟร้อยสิบไอนะครับ ก็ก่อนไปชมนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเวลาที่มีคลิปใหม่ๆมานะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ ชิ้นงานนี้ก็จะเป็นชิ้นงานดิบนะครับของบังโคลนหน้าท่อนหลังของเวฟร้อยสิบไอนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวนะครับ เบอร์ แปดสิบ ครับ โดยให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ขัดแบบนี้ให้ทั่วชิ้นงานเลยนะครับ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์ แปดสิบ เบอร์เดียวนะครับ เมื่อขัดเสร็จก็ให้เพื่อนๆล้างชิ้นงานทำความสะอาดให้แห้งนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำกระดาษกาวนะครับ มาแปะตรงบริเวณรอยต่อหรือว่าขอบชิ้นงานนะครับ เพื่อที่ป้องกันนะครับ ไม่ให้เรซินนะครับ เข้าไปอุดติดอยู่ด้านในรอยต่อนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆแปะกระดาษกาวเสร็จนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกรีดกระดาษกาวนะครับ ส่วนเกินออกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการกรีดกระดาษกาวส่วนเกินออกเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆแกะกระดาษกาวออกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ แกะกระดาษกาวออกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเลชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว สามสิบ กรัมนะครับ บวกกับฮาร์ดอีก สามถึงสี่ หยดครับ ก็ในการเลชั้นกาวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลบางๆนะครับ ให้ทั่วชิ้นงานได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการเลชั้นกาวเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทิ้งชิ้นงานไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ระหว่างที่เรารอให้ชั้นกาวเสร็จตัวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำผ้าคาร์บอนนะครับ มาทำการพ่นสเปรย์กาว สาม เอ็ม นะครับ ที่เราพ่นสเปรย์กาว สาม เอ็ม นะครับ ก็เพื่อที่ต้องการจะล็อกลายผ้าไว้นะครับ ไม่ให้ลายผ้าเบี้ยวนะครับ ระหว่างที่เราทำการหุ้มนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะทำการเช็คชั้นกาวนะครับ ก็เรซินพร้อมเป็นกาวนะครับ สามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับ ก็ขนาดผ้าที่เราใช้หุ้มนะครับ ก็จะใช้ขนาด ยี่สิบห้าคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ เป็นผ้าคาร์บอนลาย F วัน นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแปะกระดาษกาวนะครับ ตรงบริเวณขอบชิ้นงานนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็ตัดผ้าส่วนเกินออกได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลชั้นที่หนึ่งนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว ห้าสิบ กรัมนะครับ บวกกับฮาร์ดอีก ห้าถึงหก หยดครับ ในการเลชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลบางๆนะครับโดยเน้นเลไปที่บริเวณขอบชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นมาเลตรงบริเวณกลางชิ้นงานครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการเลชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้ สิบสอง ชั่วโมงครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะทำการเช็คชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็แห้งสนิทเรียบร้อยครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการแกะกระดาษกาวนะครับ ตรงบริเวณขอบของชิ้นงานออกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ แกะกระดาษกาวออกเสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ทำการกรีดผ้าส่วนเกินนะครับ ออกได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการกรีดตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการเลชั้นที่สองนะครับเพื่อนๆ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว ห้าสิบ กรัมนะครับ บวกกับโมโนสไตรีน สอง กรัมครับ บวกกับฮาร์ดอีก ห้าถึงหก หยดครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลให้ทั่วชิ้นงานเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำแบบนี้วนไปทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะครับ โดยแต่ละชั้นจะทิ้งเวลาห่างกันชั้นละ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เมื่อครบ เจ็ด ชั้นแล้วก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วเจอกันชั้นที่เจ็ดนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เลครบ เจ็ด ชั้นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรซินก็แห้งสนิทเรียบร้อยครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการเลครบทั้งหมด เจ็ด ชั้นเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะมีเรซินส่วนเกินนะครับที่ย้อยออกมา ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการตัดเจียเรซินส่วนเกินออกได้เลยนะครับ ในขั้นตอนการตัดเจียเรซินหรือผ้าส่วนเกินออกนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ค่อยๆไล่ตัดเจียเรซินส่วนเกินออกไปเรื่อยๆนะครับ ให้เสมอกับขอบชิ้นงานครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการตัดเจียเรซินส่วนเกินออกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำชิ้นงานนะครับ ไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเจียเสร็จเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ทำการตัดเจียเรซินส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการตัดเจียเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ขอบชิ้นงานที่เรียบเสมอกันแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีดำนะครับ ให้ทั่วบริเวณชิ้นงานเลยครับ โดยให้เพื่อนๆนะครับ เน้นพ่นที่บริเวณขอบชิ้นงานก่อนนะครับเพื่อเป็นการเก็บงานไปในตัวนะครับ แล้วค่อยขึ้นมาพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานครับ ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการทิ้งชิ้นงานไว้ให้แห้งสนิทนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเช็คสีดำกันนะครับ ก็สีดำแห้งสนิทเรียบร้อยครับ ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายได้เลยนะครับ โดยใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ ขัดกระดาษทรายจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบนะครับ ขัดเป็นหลักเลยนะครับ ขัดจนฝาสีดำจะหลุดออกเกือบหมดเลยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆตามด้วยเบอร์สามร้อยยี่สิบ แล้วก็เบอร์พันนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการพ่นแลกเกอร์ด้านนะครับ ก็ในการพ่นแลกเกอร์นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ พ่นบางๆนะครับ สองถึงสาม รอบนะครับ ทับกันนะครับ โดยแต่ละรอบนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เว้นระยะเวลาห่างรอบละ สิบ นาทีนะครับ เพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ เมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ชิ้นงานนะครับ ก็จะออกแนวดุๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็จะหล่อไปอีกแนวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นการหุ้มอะไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ส่วนในคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ